สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเป็นพยานเกี่ยวกับการที่ได้เข้ามารับเชื่อและเข้ามาใช้ชีวิตคริสเตียน เพราะว่า เมื่อก่อนหน้านี้ ดิฉันเป็นคนที่มีปัญหาชีวิต เพราะว่าดิฉัน ไม่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตคู่ จนทำให้ดิฉันหาทางออก ที่จะดำเนินชีวิตคู่ต่อไปไม่ไม่ได้ ทำให้ คิดว่า จะฆ่าตัวตาย แต่ว่า ยังคิดไม่ออกว่าจะ ไปนับถือพระอื่น เพื่อจะ เอาชีวิตรอดอย่างไรได้ เพราะว่าถ้าการที่จะไป ใช้ ทางออกทางอื่น ดิฉันก็ ไม่สามารถจะให้เขาแก้ปัญหาชีวิตให้ได้ อย่างถ้าเราไปฟังพระเทศน์ดิฉันก็ฟังภาษาบาลี ไม่รู้เรื่อง เพราะเขาจะไม่สอนเรา ให้รู้เรื่องให้ให้แก้ปัญหาให้ตกได้ แต่ว่า ดิฉัน ก็คิดอยู่แต่ว่าถ้า ดิฉันแก้ปัญหา ชีวิตสมรสของดิฉันไม่ได้เนี่ย ดิฉันก็จะ ย้ายขอย้ายจาก กรุงเทพกลับมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ กลับมาดูแลท่านที่บ้านที่เชียงใหม่ จะดีแต่การเรื่องที่จะย้าย จาก กรุงเทพมาเชียงใหม่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะเราทำงานเป็นข้าราชการเนี่ยถ้าระดับต่ำก็เป็นเรื่องยากที่จะย้ายมาง่ายๆ แต่บังเอิญว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งได้มีการจะตั้งสำนักงาน สรรพากร ขึ้นใหม่ที่จังหวัดชลบุรีและรับสมัคร ข้าราชการที่จะไปทำงานที่นั่น ดิฉันก็เลยคิดว่า เราไม่ได้ไปที่ อื่นเนี่ย เราไปที่ พัทยา ก็จะดีกว่าที่จะอยู่กับ ครอบครัวที่กรุงเทพ แล้วก็ คงจะเป็นเพราะพระเจ้าโดนใจ ที่ทำให้ดิฉัน ได้พักห้องพักกับ เพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเขา เอ่อ เป็นคริสเตียน แล้วเขาก็มีพระคัมภีร์เล่มสีฟ้าๆตั้งอยู่ ดิฉันก็สนใจว่าเขา เอ่อเอาหนังสืออะไรมาอ่าน ก็เขาก็บอกว่าเป็นพระคัมภีร์ แล้วก็เขาก็คุยเรื่องพระเจ้าให้ฟัง แล้วก็ชวนดิฉันเข้าไปในโบสถ์ ซึ่งเป็นโบสถ์ของมิชชันนารีของพวกฝรั่ง นะ แล้วทีนี้ดิฉันก็เลยตามเขาไป ที่ โบสถ์แห่งนั้น แล้ว ปัญหาต่างๆที่ดิฉันแบกเอาไว้ ซึ่งมันเป็นภาระหนักมาก ที่ดิฉันคิดว่าฉันดิฉันจะแก้ปัญหานั้นไม่ได้ พอเราได้อ่านพระคัมภีร์บทแรกแค่นั้นเองอะค่ะ แค่พระคัมภีร์มัทธิว บทที่ห้า บทที่หก บทที่เจ็ด ซึ่งเป็นคำเทศนาบนภูเขา คำสอนเหล่านั้นเนี่ย ได้ยกปัญหาได้ยกภาระอะไรต่างๆเนี่ยที่หนักอกอยู่เนี่ยออกไปทั้งหมดจาก ชีวิตของ เราหมดเลยอ่ะคือเหมือนกับว่าแบกแอกที่เป็นภาระหนักของเราเนี่ย ถูกยกออกไปทั้งหมด อย่างที่ว่าแอกที่เป็นภาระหนัก ของเราเนี่ย ได้ถูกยกออกจาก บ่าทั้งหมดเลยเพราะว่า ที่พระเจ้าบอกว่า เอ่อถ้าถ้าเรา เราเป็นคนบาป แต่ พระเจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเราแล้ว ถ้าผู้ที่เชื่อจะมีชีวิตรอด แล้วก็ ถ้าเรายอมรับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราเราจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ แค่นั้นเองนะคะที่ทำให้ดิฉันคิดว่า ดิฉันจะต้องติดตาม พระเยซู ผู้นี้แหละใช่แล้วแล้วล่ะที่คือผู้ที่จะทำให้ดิฉันเนี่ย พ้นจาก ทุกสิ่งทุกอย่างไว้เพราะว่า ท่านบอกว่าให้ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ ทั้งหมด ดิฉันทิ้งทุกอย่างไว้อย่างที่ท่านสอนเอาไว้และดิฉันก็รู้สึกตัวเบา ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ ฉันลืมทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ติดตามพระองค์ อ่านคำสอนของพระองค์ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ และดิฉันก็ได้ชีวิตใหม่จริงๆและดิฉันเหมือนกับว่าได้เป็นคนใหม่ ได้รับการสร้างขึ้นใหม่จริงๆและ คำสอนของพระองค์เนี่ย คือที่สอนบอกว่าไม่ให้ทำชั่วตอบแทนคนชั่วไม่ให้โกรธกันให้มีแต่ความมีแต่ ให้รักกัน เออไม่ต้องอย่าอย่าเกลียดชังศัตรู ให้ ให้เราให้อภัยกัน ไม่อิจฉาริษยากันแล้วก็เป็นคนที่ มีแต่ให้อย่างเดียว เรื่องพวกนี้เนี่ยการที่เรา เอ่อไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยเราก็กลายเป็นอีกคนหนึ่งที่ว่าเราเนี่ย เป็นคนที่มีแต่ให้กับให้เท่านั้นเองเนี่ย เอ่อเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีอะไรถ่วงตัวเราอีกต่อไป ชีวิตนี้มีความสุขมาก มากที่สุดเลยแล้วก็บัญญัติข้อใหญ่ที่บอกว่า จงรักพระเจ้า จนสุดจิตสุดใจของท่านและก็รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง อันนี้ดิฉันก็ยึดถือไว้ตลอดเวลา และดิฉันก็ อ่านพระคัมภีร์ สอนตัวเอง ทุกวันแล้วก็ ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์แล้วสิ่งที่ จิตสำนึก ที่มีอยู่ตลอดเวลาที่ว่า ถ้าเราคิดจะทำอะไรเนี่ย เอ่อ เราถ้าเราจะทำอะไรไม่ดีเนี่ย จำไว้ว่าเรา ไม่ถึงกับจะต้องทำอ่ะแม้แต่เราคิดพระเจ้าก็รู้แล้วว่าเราจะ ทำ ไม่ดีเพราะฉะนั้นดิฉันกลัวเรื่องนี้มากที่สุดเลยเพราะฉะนั้นดิฉันถึงไม่กล้าทำชั่วอะไรค่ะแต่ว่า ถ้ายังมีมารมี อะไรที่มา รังแกเราเนี่ยเราก็กราบทูลกับพระเจ้า นั้นดิฉันก็ยัง เจอกับมารที่มาผจญอะไรอยู่นะดิฉันอธิษฐานขอกับพระเจ้าและพระเจ้าก็แก้ปัญหานั้นให้ทุกครั้งดิฉันมีประสบการณ์กับพระเจ้ามาก เพราะว่า พอดิพอดิฉันถูกรังแกถูกอะไรมากดิฉันอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าก็นำดิฉันออกมา จากจุดนั้นคือ จาก ที่พัทยาดิฉันก็ มีปัญหากับ คนเกเรคนอะไร ก็อธิษฐานว่าขอกลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ที่เชียงใหม่ ก็ ได้รับคำตอบจากพระเจ้าก็ได้รับคำ คำตอบให้มา ย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่ซึ่งมันก็ไม่มันก็น่าแปลกใจว่าแต่ก่อนเคยขอมานี่ไม่เคยได้แต่พอเรา อยู่อยู่กับพระเจ้าเราขอเราก็ได้ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเหมือนกันดิฉันมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรดิฉันอธิษฐานกับพระเจ้า ถึงขนาดที่ว่าเราเข้าไปใน โรงพยาบาลแล้ว คุณหมอนัดจะผ่าตัดดิฉัน แล้ว ตัวคุณหมอเองเนี่ย ให้เราไปนอนรออยู่ในห้องในโรงพยาบาล กำลังจะผ่าตัดวันนั้นแต่พยาบาลมาบอกว่า คุณหมอ เอ่อไม่ได้ผ่าคุณแล้วนะคุณหมอจะไปญี่ปุ่นคืนนี้แล้วคุณ ต้อง มานัดใหม่กับคุณหมอดิฉันก็ก้มกราบอธิษฐานกับพระเจ้าว่า เออดิฉันได้ไม่มีวันลาแล้วล่ะอันดิฉันได้ ลาที่จะมาผ่าตัดในครั้งนี้เนี่ย ปรากฏว่า เอ่อขอพระเจ้าช่วยเรื่องนี้ด้วย แล้วพออธิษฐานเสร็จปรากฏว่าพยาบาลเนี่ยเข้ามาในห้องก็บอกว่า คุณหมอเขาเปลี่ยนใจแล้วค่ะเขาขอเลื่อน ไฟล์บินเพื่อจะมาผ่าตัดดิฉันคืนนั้นน่ะให้เสร็จแล้วถึงจะไปญี่ปุ่นไปไปอบรมที่ญี่ปุ่น เรื่องที่มันไม่น่าเชื่อมันก็เกิดขึ้นน่ะ อย่างกับปาฏิหาริย์นะฮะ นะ ใครที่ทำอะไรกับดิฉันเอาไว้ อะไรยังไงไม่ดียังไงเนี่ยดิฉันก็บอกว่า เออเราอย่าไป ต่อสู้กับเขา เราบอกกับพระเจ้าอย่างเดียวดิฉันก็สอนลูกๆไว้อย่างนี้ค่ะ ว่าลูกถ้าใครทำอะไรไม่ดีกับเรา เราก็อย่าไปตอบแทนเขานะเรายกเรื่องนี้ไว้ให้กับพระเจ้าทั้งหมดค่ะ เนี่ย แล้วก็ การที่เราดิฉันกลับมาที่เชียงใหม่ดิฉันก็ไม่เคยทิ้งคริสตจักรที่ เราเสิร์ชหาคริสตจักรที่เราพอจะเข้าไปนมัสการพระเจ้าได้อยู่ตลอด ดิฉัน มาอยู่ที่นี่ ดิฉันได้ย้ายมาอยู่ที่ลำพูนดิฉันก็ ไปเข้าคริสตจักรที่ ที่ประตูท่าแพ จะเป็นคริสตจักรพลังใหม่ เขาเช่าอยู่ที่โรงแรมสุริวงศ์ค่ะก็มีเพื่อนเพื่อน ชื่อที่เป็น กลุ่มของคุณหมอที่โรงพยาบาลสวนดอกแล้วก็ มานมัสการพระเจ้าที่สถานที่แห่งนั้นแล้วเราก็มีการสามัคคีธรรมกันก็ที่ที่บ้านแต่ มีปัญหาว่า ทางบ้านของ ดิฉัน ไม่ยอมรับ การเป็นการใช้ชีวิตคริสเตียนของดิฉัน คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะไล่ พวกเรา ไปคือท่านจะไล่เลยล่ะค่ะ แต่ว่าแล้วพวกเราก็แต่พวกเราก็ยัง เอ่อทำงานร่วมกันอยู่แล้วเราก็ไป ร่วมกันจัดตั้งคริสตจักรที่ลำพูนกัน นะ อันนี้ พอหลังจากนั้นดิฉันสอบเรื่องระดับแล้วก็เลยได้ไปอยู่ที่ ที่จังหวัดแพร่ แล้ว คุณหมอก็ยังติดต่อ กันอยู่พักหนึ่งแล้วก็ท่านก็แนะนำให้เพื่อนที่เพื่อนหมอที่จังหวัดแพร่เนี่ยให้ดูแลดิฉันอยู่แต่ว่า หลังจากนั้น เ เราก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยแล้วพอดิฉันได้ ได้ย้ายกลับมาอยู่ที่ หางดงเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ท่าน เ, เสียไปคนหนึ่งแล้วก็ไม่มีใครดูแลท่านดิฉันต้องกลับมาแล้วก็ดิฉันก็ไม่ ไม่สอบเลื่อนระดับไปที่ไหนอีกเพราะว่าความจำเป็นจริงๆเพราะว่าไม่มีใครดูแลท่าน ก็ต้อง อยู่กับท่าน ดูแลท่านอยู่ตรงนั้น คือจะไม่เอาเงินเดือนอะไร ขึ้นอีกแล้ว นะคะ แต่สิ่งที่ท่านได้ทำลงไปเนี่ย ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยแล้วก็หาโบสถ์ ที่นี่ ก็ที่ย้ายมาครั้งนี้ก็คือที่ไปเจอคุณไม้ ที่ ตรง ตึกอาคารของไทยสมุทรตรงนั้นนะคะ แล้วก็ พอ ดูแลคุณแม่จนคุณแม่เสีย ก็ไปเข้าคริสตจักรของเกาหลี แล้วก็ ต๋อมก็ไปตาม ดิฉันกลับมาที่นี่ค่ะ แต่ฉันไม่เคยขาดคริสตจักรที่ไหนเลย แต่ดิฉันก็พยายามทำตัวดีที่สุด ในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้ว และดิฉันก็พยายามที่จะ แนะนำ ลูกๆให้ เชื่อฟังให้ เชื่อพระเจ้ารับเชื่อพระเจ้าเพราะว่า วันเวลา ของการที่จะสิ้นโลกเนี่ยมันใกล้จะมาถึงแล้ว แต่ลูกเนี่ยไม่ฟัง เขาไม่ยอม ก็อธิษฐานเผื่อเขาทุกวันนะคะ ก็ไม่รู้จะช่วยเขาได้ยังไงได้มากแค่ไหน แต่ถ้า พระพรจะไหลเทจากดิฉันไปหาเขาก็จะขอบคุณพระเจ้ามากค่ะ สำหรับคนอื่นๆดิฉันก็ ให้ความรักกับคนทุกคนเพื่อนบ้านทุกคนพวกแม่ค้าพวกพ่อค้าแม่ค้าอะไรเนี่ยก็จะรู้จักดิฉันดีเพราะว่าดิฉันจะเป็นคนที่ให้ อะไรกับพวกเขา มากจนที่พวกทุกคนเนี่ยเขาจะทักทายดิฉันตลอด แล้วก็ลูกมันก็ ผลบุญมันก็จะ แผ่ไปถึงลูกๆด้วยว่าทุกคนเขาก็จะจะรู้จักและรักลูกของดิฉันด้วยว่า บ้านเราเป็นอย่างนี้ แล้วจะไม่มีใครรังแกพวกเรา เรา ชีวิตของเราเนี่ยจะไม่มีใครเกลียดชังบ้านของเราแค่นั้นนะคะบ้านเราจะมีคนจะมีคนรักมากกว่าชัง ค่ะ ชีวิตของเราจะเป็นพยานด้านนี้ ที่ที่บ้านของเราด้วยนะ ถ้า ทุกท่านอยากจะ เป็นคนที่ มีชีวิตใหม่ในพระคริสต์ ก็ กลับใจใหม่ นะคะรับเชื่อ และยอมรับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านนะคะท่านจะมีความสุข เราจะไม่กังวลถึงสิ่งใดๆอีกแล้วเราทิ้งสิ่งเก่าๆให้ล่วงไปกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ชีวิตเราจะมีแต่การให้และเราจะไม่เสียดาย เราจะมีความสุข เราไม่ต้องคิดถึงอะไร เอ่อเราจะมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ต่อไป ถ้าเรา ตายไปแล้ว เราก็จะได้ไปอยู่กับพระเจ้า ส่วนคนที่เขาทำบาปเขาก็ ไป อยู่ กับ บึงไฟนรก ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ เอ่อเป็นจริง เพราะว่าดิฉัน ยืนยันได้ว่าการที่ดิฉันสะสม ความรู้อะไรมาหลายๆอย่างเนี่ยดิฉันเชื่อว่า สิ่งที่ดิฉันได้ตอบแทนได้รับการตอบแทนตอบสนองมาเนี่ยพระเจ้าได้เลี้ยงดูดิฉันอย่างดี โดยที่ว่าดิฉันก็ไม่ได้ทำ อะไร มาก ไม่ได้ เป็นคนที่ร่ำรวยกว่าคนอื่นปกติแต่ทำไมดิฉันถึงมีเงินใช้มีใช้จ่ายอะไรแบบไม่สะดุดไม่ ยากจน แล้วก็มีเงินที่จะ เผื่อเหลือคนอื่นได้ด้วยแล้วก็แล้วก็ได้กินได้เที่ยวได้อะไรโดยที่ว่า ดิฉันก็ ใช้เงินบำนาญเลี้ยงตัวเองแค่นั้นเองแต่ว่าถ้ามีมากกว่านี้ดิฉันก็จะได้เผื่อเผื่อให้กับน้องๆที่เขายังขัดขัดสนอยู่ ได้อีกนะ สำหรับคนที่เขามีภาระหนักกับกว่าดิฉันแล้วเขาก็ทำงานหนักกว่าดิฉันแล้วเขา เอ่อต้องมีภาระอะไรมากกว่านี้เนี่ยดิฉันก็ยังมีความคิดว่าดิฉันจะแบ่งปันให้กับเขาด้วย คนคนนั้นอยู่ในใจของดิฉันตลอดเวลา นะคะ ก็ อยากจะ เป็นพยานให้สำหรับคนที่ มีภาระ หนักมีภาระใจอะไรขอให้วางสิ่งนั้นลงไว้กับพระเจ้าพระอื่นช่วยเราไม่ได้ แต่พระเจ้าช่วยเราได้ค่ะแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ